นะฮะในการดำเนินกองทุนแม่ของแผ่นดิน นะครับ
ในเรื่องของหลักเกณฑ์
ได้กรุณาประชาสัมพันธ์นะครับครับขอบคุณอยู่4ตัวคือตัวที่ว่าที่7 8 9 10 ก็จะ เสนอข้อมูลให้กับทางคณะกรรมการเนี่ยนะถ้าเกิดท่านกรรมการเนี่ยดูสามารถดูใน นะครับทางสำนักงานเลขานะครับคือสำนักงาน มอบเงินขวัญถุงพระราชทานนะครับ
ของแผ่นดินนะครับ แต่ก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์ครับก็เลยค่อนข้างท่านเลขาช้านิดนึง มีการหมู่บ้านกองทุน เครือข่ายหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินในระดับจังหวัด
พร้อมการคัดเลือกหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินปี 2550 ให้กับคณะกรรมการ คณะทำงานแล้วก็ทาง
ปี 57 มีอะไรว่า20 หมู่บ้านนี้ก็มี ปีหน้าเครือข่ายเลขานุการครับ
แผ่นดินให้กับทั้ง 20 หมู่บ้านเนี่ย วันที่ 25 ทางฝ่ายเลขาได้สรุปเบื้องต้นมาแล้วนะฮะบ้านต่อไปนะครับจะขออนุญาตให้อำเภอเมือง
ผู้นำมีความเข้มแข็งมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะคะ คือมีกิจกรรมที่ผ่านมาและสรุปผลบ้านและชาวบ้านน้อมนำหลักปรัชญาเสยมุปลูกผักสวนครัวส่งเสริมผู้นำรับผิดชอบคนละ 5-10 ครัวเรือน มีการค้นหาปัญหายาเสพติดอยู่เสมอ
หมู่บ้านนะครับที่เสนอชื่อเข้ามา การพิจารณาคัดเลือกนะครับซึ่งในปี